มากลับมาอีกละ มากูกลับมาอีกละ มากูกลับมาอีกละ กูไปแชทกับสาวมาอีดอกทอง อือหือฉันนั่งตกปลาอยู่ริมปาริง นั่นนี่ เบอร์มืออย่างนี้กูเรียน อ๋ออีดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลงอ่ะ กูบักไปตรงไหนนะ อืม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตะบิง เออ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 เจอเดี๋ยวผมแต่งสกินเฟฟ ไม่ใช่ละเออเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงชื่อเหลืองกันไอ้ห่ำมึงดูกูแหมกับมึงกับกูเป็นคู่รักกันเลยนะ ไหน วาย ไอ วายกูตายแล้วโอ้ยอีดักทำไมมึงต้องมาพาดความรักจากกูไปด้วยไอ้ห่ำ โอ้ไม่ใช่เมียกู เดี๋ยวฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เออ อ่าพวกมึงแอปท่ากันกูก็แอปตามอ่าอันนั้นแน่อันนั้นแน่ อันนั้นแน่อยากเปื่อยเลย โอ้โหเอือพวกมึงจงเด็ดดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึงอ่ากูพิมพ์ไว้ สามสอง อืมวิ่งไป พวกมึงวิ่งกูจะรออะไรล่ะครับ กูเดินนั่งกูเดินตก เออเดี๋ยวได้รับของ โอ้ไม่เกิด อ้าว เย่ อ้าวไม่โดน อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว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  อ้าว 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 อ้าวโอ้ เดี๋ยวนะฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ฉันไม่อยากรักใครแล้ว หัวใจ เพลงว่า โอ้ยเจ้าไอ้สัสกูเจอขวานไดมอนด์ ไดมอนด์มากเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเจอชื่อใครไหนนะอ้ำ กูค่อยๆเดิน ชินอนเรียกพี่เลย ไอ้นี่กูต้องวิ่งสิครับรอพ่อกูวิ่งอ่ะ ไปบะ เป็นไหม ไอ้ ไอ้กล่องนี้ถ้ากูเปิดไปแล้ว Fuck you อันนั้นเนี่ยอันนั้นแน่ ที่นี่พี่ไม่ได้จะน้อยสาว จะเปิดให้กูดีๆไหมเอา เอา ประตูเหล็กนี่มันเถื่อนโว้ นี่คือแบบทำงาน โอ้โห นี่ อ๋อนี่คือกูแบบกระโดดมาแบบดิจิตอลแล้วกล่องอะไรนั้นแม่งไร้ค่ากูเนี่ย ว้าวไม่ไร้ค่าอย่างที่กูคิด อันนี้กูแต่งตัวก่อนอ่ะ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  อืม กูไม่กล้ากระโดดไปไหนเลยตอนนี้ ดีกว่า แต่ไหนๆก็ไหนๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครขนาดนั้นกูก็เปิดได้เออกูบอกแล้ว ใครขนาดไหนกูก็ทนได้กูแฟนกูเว้ย โย่อีดอก กูวิ่งสิครับอืม If you jitter you me you me you me I love you จุบะจุบะไม่ใช่ละ อ่าเปิดประตูสู่โลกใบใหญ่ กล่องแม่งเหลีย เดี๋ยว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 อันนั้นแน่พี่น้องชาวไทยโอ้พี่น้องชาวไทยผู้หญิง ผู้หามไอ้หามไอ้หามผู้หญิงมั่งพี่พี่เก่งซะเมื่อไหร่ล่ะ กูวิ่งสิกูได้ของแล้วกูวิ่งแม่งเลือดกูยังไม่รีเลย ว้าวว้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอาไปเหี้ยเราว่าตอนนี้เป็นเหรอวัดพี่ดากูเก่งซะด้วย โอ้แตกก็แตกเออ เออ ดี นะ รวยมาก สามนาทีตอนนี้นะกูต้องรีบวิ่งไปครับของ เตรียมอาหารไว้ก็ แดกโชว์เลยพวกมึงอะไหนใครกล้ามาโดนกูมา โอ้ มาสิฮะ กูเทพพีวีกูบอกไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวกางเกงอ่ะครบเซ็ตเหล็ก อย่าเพิ่งมาตุยกูนะ อีดอกทอง อุ๊ยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ยยังที่สุดยังที่สุด ยังหาที่สุดไม่ได้เลยกูเนี่ยโอ้ย เย็ดแค่ใครกล้าพีวีพีกูอีกไหม ยังกล้าเล่นกับพี่อยู่ไหมน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้าง แหมเพื่อคนรักเออ นี่คือกูจะเดินไปเดินมาอีกนะเนี่ย กูกูทำได้ทุกอย่างยกเว้นเดาเออ เอ้าจังไหนกล้าบ้ารู้กูไปทำหาดีกว่าเออ เดี๋ยวลาพีชกูพอไหม ว้าว ว้าวว้าวกล้องมึงแย่งบอส ฉันคนเดียวรักกัน หัวใจ คนเดียวตา ไม่ดีนะ ฮะ ดึง แล้วก็ได้ เอาไอ้เหี้ยชุดเก่ากูหายไปไหนใครปล้นกูไปดอกทอง เดี๋ยวในของนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวนี่ไง โอ้ฟักอยู่ ตามตรงนั้นซะ ต้นชาน โอ้โหกูวิ่งไวโอ้ โอ้ กูละเงือบ เนี่ย เย็ดเมีย โอ้โหเมียงปลา เดี๋ยวกูวางเมียงปลากูลงก่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูใส่ของกันไอ้ห่ามึงมึงเองง่ายเหรอ บ๊ายบาย เอ๊บ เอ๊บมึงตายกูก็ตายโอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลย สัตว์ เย้กูจะได้เย่ เย่กูจะได้เย่เย่อืม